ทำอะไรน้องผมเป็น
ตัดถุงยางไปเก็บสติกกี้
สนิกกี้
สติกกี้เกาหลีเขาเรียกขยะ
อ่า
สติกกี้
คือ เช้าๆนะครับทุกเช้าเลย เราจะไปเก็บ พวก เศษขยะนะครับพวกก้นบุหรี่พวกอะไรนะนะครับทั่วไป สวัสดีพี่ๆนะครับพี่เพื่อนยามเช้าเช้าเลย ตอนนี้เวลาก็ แปดนาฬิกานะครับตรง ให้มาดูนะครับช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูหนาวแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะชาวสวนชาวนานะครับยังไม่ทันได้เกี่ยวข้าวเลย หนุ่มเกษตรก็กะว่าประมาณเดือนหน้าเนาะหรือกลางกลางเดือนเนาะ เดือนหน้านะประมาณเนาะ
ต้นเดือนน่ะ
ต้นเดือนหน้านะครับผมแต่ มาปีนี้มาปีนี้มาไวมาก
เกาหลี
นะครับ
พัก
ตาอาเจซี่นะคนแก่นะครับผมที่ปลูกผัก หัวกระหล่ำใหญ่นะนะครับหัวกระหล่ำ กระหล่ำหวานนะครับหัวใหญ่ เขาไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วใบนะครับพวกใบพวกอะไรไหม้เปื่อยหมดเลย ตกลงว่าไม่ได้เงินสักบาทเนาะขายไม่ได้เลย
พวกไอ้สวนไอ้สวนผักไอ้
อืม
เกาหลีน่ะ
ไอ้พวกงา
เขา
ไอ้พวกสวนงาสวนอะไรเนี่ย
ขนาดอยู่ในเฮาน่ะ
อืม
ใหม่เมดเปื่อยหมดเลยเขาก็บ่ได้
ตาย
แค่ แค่ขามขึ้นแล้ว หนาว
แค่ข้ามคืนเดียวนะครับต้นมะละกอของเราเป็นไง
ตายหมดแล้ว ตายมานี่ตายหมดแล้ว
ต้นมะละกอหวานตายหมดนะครับ
พาไปชมรถ
ใบไหม้หมดใช่ไหมน้องโฮเมน
โอ้ยเหี่ยว
คือ
อวบเลย
ความหนาวติดเท่าไหร่
โอ้ประมาณหนึ่งองศานะ
วันนี้เป็นวันได้ วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่
ที่สิบเจ็ดเลย
ที่แปด
เออสิบแปดเนาะ สิบแปดเดือน
เดือนตุลาคม
เดือนตุลาคมหกสี่นะครับผมก็ปีนี้ค่อนข้างที่จะหนาวไวมากนะครับ ชาวสวนนะครับที่เกาหลีใต้ก็ตั้งหลักตั้งตัวกันไม่ทัน ไม่ทันได้ให้ได้เราได้ตั้งตัวเลยพวกต้นไม้ ในสวนเราก็เรียบร้อยนะครับ พวกต้นกล้วยหรือต้นผักที่เราปลูกไว้นะ เรียบร้อยกันหมดเลย
ใบเดียว
เอาไม่ทันย้ายไม่ทันเนาะน้องโฮเมน
ไม่ทันเมื่อวานออกไปย้ายกล้วย
อืม
จะได้ตัดทิ้งหมด
ใช่
ใบมันไหม้ไปเลย
เราก็จะมาเก็บขยะนะครับไม่ว่าจะหิมะตกหรือ จะหนาวยังไงนะครับเราก็ต้องมาเก็บเนี่ยอยู่ด้านหน้านะครับทำความสะอาดด้วยนะครับทุกๆเช้าน้องเมนกับลุงเกษตรจะมาเก็บขยะทุกเช้าเลย หนาวมาก อ่าสังเกตน้องเมนนะครับต้องใส่เสื้อเสื้อนี้เอาอยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไปไปงั้นแหละ
<laughs> กันไว้ กี่องศานะน้องน้องเมนเช้านี้เท่าไหร่
เดี๋ยวนี้เหรอ เดี๋ยวนี้สี่องศาแล้วดู
อ่า
เย็นนี้ลบหนึ่งแล้วนะ
โอ
เนี่ยลบห้นึ่ง
กี่องศาน้องหัวเหม็น
เดี๋ยวนี้สี่องศาเนาะ
สี่องศา
เนี่ยแล้วตอนกลางคืนเนี่ยต่ำสุดลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง ลบหนึ่งองศานะครับโอ้โหตาย
หนาวหนาวอะไรมาก
หนาว ผักตายหมดข้าวนา แย่หมดนะครับผมเหมือนน้ำท่วมที่ไทยเหมือนกันนะครับไม่ต่างกันเลยความหนาวนะครับทำให้พวกเกษตรกรนะย่ำแย่กันหมดเลย มาดูภายในคืนเดียวเนาะ ดูสภาพไม้นะครับผม เนี่ยตรงนี้จะอยู่ด้านนอกนะอยู่ด้านนอกเพิ่งขนย้ายเข้ามาด้านใน แต่เฉพาะด้านในตรงนี้ก็เอาไม่อยู่นะเพราะว่าเราไม่มีเครื่องปรับความอุ่นนะครับไม่มีอุณหภูมิ ใบไหม้หมดนะครับผมแต่ไม่เป็นไรถ้าเราตัดใบทิ้งนะครับผมเดี๋ยวนอรอหน่อใหม่ขึ้น ยอดใหม่ขึ้นนะครับผมนี่คือ ตั้งหลักไม่ทันเราจะพาไปดูสวนผักกาดของตาแก่ตาลุงเขานะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง นี่คือ มันมาแรงมากนะครับหนาวไวมากปีนี้ โอ้โหต้นมะละกอ เสด็จ ตายนะครับผม ที่เราปลูกไว้กัน อันนี้เพาะเมล็ดทั้งนั้น แต่ถามว่าตายไหมช่วงนี้มันน่าจะตายนะเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานถ้าเมื่อวาน
รอด
น่าจะรอดนะแต่วันนี้เมื่อคืนมันอากาศมันเย็นมากดูนาข้าวนะครับผม
เนี่ยหมู่บ้าน หมู่บ้านมันเป็นแค่นี้
เออ
นี่มันล่ามแล้วนี่
ลามแล้ว ลามไปถึงลำต้นนะครับลำต้นเขาก็จะ กลายเป็นสุกไปเลยถ้าร้อนมากๆกลายเป็นสุกเปื่อยไปเลยนะครับ ของตาลุงตาแก่ตาลุงชายเกาหลีนะครับ ปลูก พวก หัวผักกาด ผักกาดห่อนะหัวใหญ่นะครับ ผักกาดผักกาดหวานเขาก็คือคงคง คงเอาไม่ทัน นะครับถ้าทันก็จะเป็นเฉพาะด้านในเนาะแกะแกะด้านนอกแกะเปลือกนอกออกนะครับผมก็ได้กินด้านในแต่ต้องรีบเนาะ ถ้าไม่รีบเดี๋ยวมันตายเน่าตายนึ่งเขาเรียกว่าตายนึ่งไงนะครับผมดูนาข้าวยังไม่เกี่ยวเลยปีนี้ถือว่า มาไวเหลือเกินมาไวมากนะครับข้าวไม่รู้ว่าจะได้เต็มเม็ดหรือเปล่า ข้าวยังไม่เต็มที่นะธรรมดาน่ะต้องเกี่ยวข้าวก่อน นั่นแหละประมาณต้นต้นเดือนหน้าเนาะ แต่ปีนี้โอ้โหมาเหมือนน้ำท่วมเลยนะครับ ที่ไทยที่ไทยน้ำท่วมที่เกาหลีก็ อากาศหนาวเย็นนะครับมาไวเกิน เกินกว่าทุกปี
ปีก่อนๆขนาดเกี่ยวเขาแล้วยังบ่ทันได้ใส่เสียกันยาวอยู่
เออ
ปีนี้ยัง คลิปลบหรอวะนี่ไหม
ติดลบแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้ก็ติดลบหนึ่งใช่ไหมน้องหัวเหม็น
ลบหนึ่ง
เออบรรยากาศนะครับหนุ่มเกษตรให้ดู
ถ้าผู้ชายไปเยี่ยวข้างนอกนี่ต้องระวังนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องถอยหลังด้วยสิ
อ๋อ <laughs> ทำไม <laughs> น้องหัวเหม็นบอกว่าถ้าผู้ชายไปเยี่ยมข้างนอกต้องทำไงนะ
เดินเดินถอยหลังด้วย
ต้องถอยหลังด้วย
ติดลบเดินเป็นน้ำแข็ง
อ๋อ <laughs> ถ้ายืนเยี่ยวนะ
ยืนเยี่ยวต้องถอยหลังด้วย
เดี๋ยวเป็นน้ำแข็ง
เดี๋ยวเป็นน้ำแข็งเยี่ยวไม่ออก
ยังไม่ออก อากาศแต่เช้านะครับ หลุมไม้ที่ส่ง จะส่งไปไทย นะครับ รอบนี้ก็ไม่เอาเอาไปไม่มากเพราะว่ามันช่วงเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะเอาแบบต้อง safe safe ความปลอดภัยให้มากนะครับผมตัวนี้หนาวมากเลย เนี่ยกำลังเปิด ผ้าม่านนะครับผ้าม่านกันความ หนาวเย็น นะครับเปิดออกแล้ว แล้วเครื่องเครื่องความอุ่นเรายังทำงานอยู่เลยนะเดี๋ยวหลายคนหลายท่านเอาเมืองไม้เมืองหนาวมันอยู่กันยังไง เราจะมีเครื่องอุ่นนะครับผมเครื่องเครื่องทำความอุ่น เนี่ย ก็จะมีอุณหภูมินะครับ ปรับอุณหภูมิไว้เราก็เอาต้นไม้นะครับ ออกห่างประมาณสักเมตรสองเมตร พื้นที่เราไม่มีเราก็เลยเอาต้นไม้ไว้ ติดๆเลย ช่องละสอง สองตัวสองตัวนะครับ เชลนะครับต่อแถวเนี่ย ช่องละสอง เครื่องสองสามตัวนะครับระวางกัน ไม่งั้น ไม้มันหนาวมากก็ไม่ไหวนะครับ โอเค นี่แหละไม้ที่เราเตรียมพร้อมไว้นะครับท่านไหนสนใจ นะครับลีหลีสายพันธุ์ใหม่นะครับตัวด่างเหลือง ขาว เขียวนะครับสามสี ก็ ยังพอมีนะครับผม ยังพอมีก็ทักเข้านะครับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับเป็นเพจเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันหรือ Facebook นะครับรัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับผมทักถามทักทายกันเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดกับหนุ่มเกษตรได้นะครับหนุ่มเกษตรว่างจะเข้าไปตอบ แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ฝากพี่เพื่อนนะครับผมวัสดุปลูกชำทุกสิ่งทุกอย่างนะ หนุ่มเกษตรมีนะครับจำหน่ายที่ชัยนาทนะครับผมฝากไปอุดหนุนกันด้วยเนาะนะครับ ไม้ก็พยายามที่จะทยอยเข้า เข้าไป ร้านนะครับกำลังหนุ่มเกษตรกำลังที่จะทำนะแต่วัสดุปลูกนะครับ ใบกำปูมะพร้าวสับพิษมอสนะครับเพอร์ไลท์ ปุ๋ยเม็ดออสโมโคสหรือ หินภูเขาไฟ นานาชนิดนะครับผมก็ ทักเข้าหาหนุ่มเกษตรได้นะครับ รัฐศาสตร์เครือเนตรนะครับ Facebook หรือเพจ เกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมสวัสดีครับ